หมวกวินลูกตาเหมือนโลโก้ตาวิเศษเห็นนะ ที่ถ้าใครอายุ 30 ขึ้นไปน่าจะพอคุ้นตาอยู่บ้างกับสโลแกนทิ้งขยะให้ถูกที่ ซึ่งรูปลูกตาตัวการ์ตูนที่อยู่บนหมวกกันน็อกของอาราอิที่ถึงจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น แต่ที่จริงแล้วมันมีที่มาจากนักขับชาวอังกฤษนามว่าจอห์นคูเปอร์ เขาเป็นนักแข่งรถระดับตำนานที่มีชื่อเสียงช่วงยุคปี 1960 ถึง 1970 ครับ ในปีแรกที่ลงแข่งระดับมืออาชีพ คูเปอร์ได้เริ่มวาดลูกตาลงไปบนหมวกกันน็อกตั้งแต่ปี 1964 โดยลวดลายนั้นจะเป็นการวาดด้วยมือของคูเปอร์เอง จากตัวอักษรย่อ JC ที่มาจากจอห์นคูเปอร์ซึ่งมันก็จะไปพ้องกับชื่อตัวละครในนิยายตัวหนึ่งครับ นั่นคือจิมมินี่คริกเก็ตซึ่งเป็นจิ้งหรีดวณิพกที่เคยมีตัวตนในนิทานอีสปอย่างเรื่องมดกับจิ้งหรีด และในสื่อศตวรรษที่ 20 อย่างพินอคคิโอนั่นเอง ซึ่งตอนแรกตาคูเปอร์ก็เขียนรูปจิ้งหรีดจิมมินี่แบบเต็มตัวลงไปบนหมวกกันน็อกครับ แต่ทางเจ้าหน้าที่สนามแข่งเขาไม่อนุญาต เพราะมันเสี่ยงจะโดนพี่ใหญ่ดิสนีย์เล่นเรื่องลิขสิทธิ์ แกเลยแก้ไขภาพให้เหลือแค่ลูกตาของจิมมินี่คริกเก็ตกลายเป็นลูกตาแบบที่เราเห็นกันนี่เองครับ ช่วงนั้นมีคนเข้าใจผิดมากมายหลายคนเลยว่าตาจอนเนี่ยแกมีส่วนเอี่ยวเกี่ยวข้องกับมูนอายสำนักแต่งรถแข่งทางตรงจากอเมริกา แต่พอสืบไปสืบมาคุณตาดีนมูนเจ้าของมูนอายเนี่ยครับเขาบอกว่าร้านแกน่ะมันไม่มีของแต่งเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์กลางปี แถมบักไอจอห์นคูเปอร์อะไรนี่เขาก็ไม่รู้จักกันครับ ผนวกกับที่มาของต้นเรื่องที่เล่าไปทำให้เข้าใจได้ว่าลูกตาตัวการ์ตูนในยุคนั้นมันก็คล้ายๆกันหมดนั่นแหละ ส่วนไอชื่อมูนอายเนี่ยมันมาจากการที่ชาวบ้านชาวช่องเข้าใจผิดกันไปเองครับ ว่าเป็นอันเดียวกัน แล้วก็ไปเรียกกันเองนี่แหละ ซึ่งผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ภายหลังชื่อของจอห์นคูเปอร์แกในสื่อหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ เลยจะเรียกกันว่าจอห์นมูนอายคูเปอร์ไปซะเลย ดังนั้นจากตอนนี้ไปจนถึงจบคลิป ผมจะขอเรียกเจ้าลายลูกตานี้ว่ามูนอายเลยแล้วกันนะครับ สนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออลอยจากเลนโซ สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณ ซื้อได้เลยที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ ครบจบในที่เดียว อีกทั้งยังสามารถผ่อนรวมกับตัวรถได้ ไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนสะดวกสุดๆ จอห์นคูเปอร์นอกจากจุดเด่นเรื่องหมวกกันน็อกสีดำที่มีลายลูกตา แกก็ยังเป็นนักบิดมือดีที่ทำสถิติการแข่งไว้มากมายครับ ทั้งคว้าชัยชนะในการแข่งสุดหินอย่าง North West 200 ที่มีเส้นทางผ่านเมืองสุดโหดเหี้ยมไม่แพ้รายการ Isle of Man GT และยังได้ขึ้นโพเดียมใน STT รุ่น 500 cc ที่เนเธอร์แลนด์กับเชโกสโลวาเกียนกลางปีในเมืองเบอร์โนด้วยครับ แต่ผลงานที่เด่นที่สุดของคูเปอร์น่าจะเป็นการเทียบระดับวัดเชิงกับเซียนไร้พ่ายตำนานแชมป์7สมัยพิกัด 500 cc อย่างจาโคโมนี อากอสตินีในสนามมาโลรีพาร์คเซอร์กิตปี 1971 ครับ และตาจอนแกก็เฉือนชนะมาเป็นที่ 1 ได้ในช่วงก่อนโค้งสุดท้ายซึ่งเป็นโค้งหักศอก ตรงนี้คูเปอร์แสดงความสามารถในการขับขี่และความบ้าบิ่นของเขาด้วยการตีคู่ไปบนทางตรงยาวกว่า 200 เมตร แล้วก็ไปวัดใจกันหน้าโค้งหักศอกว่าใครจะเบรกทีหลัง จากเหตุการณ์นี้ทำให้มีการตั้งชื่อพื้นที่สนามส่วนนั้นว่าจอห์นคูเปอร์เอสเอสเพื่อเป็นเกียรติให้แก่เขาด้วยครับ และยังได้รับการขนานนามว่าเป็น Master of Maroli หรือปรมาจารย์แห่งมาโรลีด้วย ทีนี้ในยุคที่การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ในญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มเติบโตครับ การนำสื่อและข่าวสารการแข่งขันทั่วโลกเข้าไปเผยแพร่มันก็เลยมีมากขึ้นทำให้ทาดาชิซูซูกินักแข่งมอเตอร์ครอสมากฝีมือไปเห็นเรื่องราวของจอห์นคูเปอร์เข้า เขาเนี่ยประทับใจในเรื่องราวของการแข่งขัน และที่สำคัญกว่านั้นก็คือหมวกลาย Moon Eyes ครับ ทาดาชิเอาหมวกกันน็อกของเขามาบรรเลง paint ลายลูกตาลงไปเช่นกัน แต่ที่เด่นกว่าคือเขาวาดมันให้ใหญ่กว่าเดิม ทาดาชิใช้หมวกใบนี้ครับลงแข่งขันอีกมากมายหลายสนาม และประสบให้เข้าสู่ความสำเร็จในการแข่งมอเตอร์ครอสถึง 21 รายการ นอกจากการแข่งขัน เขาก็ยังมีชื่อเสียงด้านการปรับแต่งเครื่องยนต์และสร้างของแต่งสำหรับรถแข่งขันอีกมากมายครับ จนในที่สุดแล้วหลัง retire เขาก็ได้ก่อตั้งบริษัท Special Part Tadao หรือ SP Tadao ขึ้นมา โดยแบรนด์นี้ภายหลังจะโด่งดังเรื่องการทำท่อซิ่งและท่อแข่งที่ให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่ดีจากเสียงที่ชัดเจนไพเราะทำให้นักขับเข้าใจกับอาการของเครื่องยนต์ได้ง่าย โดยจุดสำคัญของเรื่องลายลูกตา Moon Eye มันมาจากตรงนี้นี่แหละครับ จากโลโก้บริษัทของ SP Tadao มีการใช้ลายลูกตาตัวการ์ตูนแบบที่เราเห็นกันเนี่ยมาใส่ ในตอนแรกจะเป็นโลโก้รูปไก่ถือหมวกที่มีลายลูกตาอยู่ครับ แต่ภายหลังก็จะมีการปรับดีไซน์เพิ่มเติมให้มันใหญ่ขึ้นจนล้นขอบ และก็จากที่เหล่มาทางซ้ายก็จะเหล่ไปทางขวาแทน ด้วยความสำเร็จทั้งการแข่งและการค้าส่งผลให้ลาย Moon Eyes อันนี้เนี่ยไปอยู่กับนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์อีกหลายคนในยุคนั้นเลยครับ จากการเป็นสปอนเซอร์การแข่งขันอวดโฉมลูกตาของทาดาโอะอย่างภาคภูมิ นักแข่งจากญี่ปุ่นหลายคนมักใส่หมวกกันน็อกที่มีโลโก้ของทาดาโอะอาทิเช่น ชินยะ นากาโนะ คัตซุยุกิ นากาซุกะ ยาสุโตโมะ นากาย และโทโมโยชิ คายาม่า ทั้งหมดล้วนใส่หมวกที่มีลายลูกตาของทาดาโอะครับ แม้พวกเขาเองก็อาจจะไม่ทราบว่าจอห์นคูเปอร์เขาเป็นใคร แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชมในตัวซูซูกิทาดาโอะแน่นอน แล้วก็ส่งต่อลาย Moon Eye Helmet นี้ต่อมาตามยุคสมัย แต่ก่อนจะไปถึงบทสรุปมันก็ยังมีอีกเส้นเรื่องหนึ่งครับที่มาขัดแย้งกับลายของ Moon Eye บนหมวกกันน็อกอันนี้อยู่ โดยเราต้องบินกลับไปฝั่งยุโรป แต่คราวนี้ไม่ใช่อังกฤษนะครับ เราจะต้องเข้าไปในอิตาลี เรนโซ ปาโซลินีนักบิดสุดระห่ำจากเมืองริมินี ที่บนหมวก AGV สีเงินของเขามีการวาดลูกตาแบบเดียวกับที่จอห์นคูเปอร์ใช้เป๊ะๆ เรื่องมันเกิดจาก AGV ที่เป็นผู้สนับสนุนเอื้อมระอากับไอ้หนุ่มปาโซลินีนี่เหลือทนครับ เพราะการขับที่บ้าระห่ำชอบเล่นเกมเสี่ยงทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ หลังจากการสนับสนุนมาตั้งแต่ปี 1965 พี่แกก็ล้มไม่เป็นท่าในเกือบทุกการแข่ง จนกระทั่งฤดูกาลปี 1967 บักหำนี่ก็ยังขับล้มเละเทะอยู่เลยครับ ทีม AGV ก็เลยรุมด่าบักปาโซลินีร่วมกับทีมงานใน pit ว่าขับเชี่ยอะไรวะเนี่ยมึงตาบอดเหรอ พวกเขาก็เลยวาดรูปลูกตาเข้าไปให้เพิ่มบนหมวกกันน็อกครับ เป็นการประชดประชันเผื่อว่ามีตาเพิ่มมึงจะขับดีขึ้น และดูเหมือนว่าการลงบัฟครั้งนี้จะได้ผล แม้ปาโซลินีจะไม่เคยคว้าแชมป์โลก แต่ก็มีโอกาสเข้าไปตบนักแข่งมากฝีมือ ลงจากโพเดียมได้หลายต่อหลายครั้งเลยครับ สถิติที่ดีที่สุดก็คือการแข่งกลางปีครั้งสุดท้ายของเขาในรุ่น 250cc ที่สเปน ปี 1972 แต่หลังจากนั้นในปีต่อมาเขาก็เกิดอุบัติเหตุระหว่างการแข่งขันจนเสียชีวิตในการแข่งที่มอนซา หลังจากเวลาล่วงเลยผ่านมา AGV ก็ทำหมวก X70 Replica ของปาโซลินีออกมาหลายคอลเลกชันครับ หนึ่งในนั้นก็มีเวอร์ชัน Moon Eyes บนหมวกกันน็อกสีเทาของเขาด้วย กลับมากันที่ฝั่งญี่ปุ่นครับ เรื่องนี้มาจากความฉงนสงสัยของผมเองครับ ว่าหากแบรนด์ SP Tadao เขาเป็นไทยในการสร้างสินค้าด้วยตัวเอง แล้วทำไมเราถึงเห็นลาย Moon Eyes ของเขาไปอยู่บนหมวกแบรนด์อื่นอย่างอาราอิได้ล่ะ เรื่องนี้มันมาจากจุดเริ่มต้นของนักแข่งชาวญี่ปุ่นที่มักได้รับการสนับสนุนโดย SP Tadao อยู่เนืองๆครับ การที่ลาย Moon Eye ของ SP Tadao ได้เข้าไปอยู่บนหมวกนี้ รายละเอียดเจาะลึกเราก็ไม่ทราบถึงการดีลกันระหว่างแบรนด์อาราอิและทาดาโอะนะครับ แต่ที่พอจะทราบโดยสังเขปก็คือการแข่งขันรายการใหญ่ จะไม่ได้มีผู้สนับสนุน นักขับ หรือทีมแข่งเพียงหนึ่งเจ้าต่อหนึ่งแบรนด์ แต่จะเป็นการสนับสนุนร่วมกันครับ เหมือนที่เราจะได้เห็นรถแข่งที่มีลายสปอนเซอร์และสติกเกอร์จากหลาย ๆ เจ้าร่วมกัน ในกรณีนี้คือชินยะนากาโนะแกได้รับหมวกอาราอิมาสนับสนุน แต่จะเพิ่มลวดลายของ SP Tadao เข้าไปเป็นรูปลูกตาบนหมวก อย่างปัจจุบันนี้อาราอิก็ได้ทำหมวกรุ่นพิเศษก็คือ RX7X นากาโนะ Replica ขึ้นมาครับ เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ชินยะนากาโนะ และถ้าหากเราไปดูแคตตาล็อกหมวกกันน็อกช่วงปลาย 80 เข้าต้น 90 ก็จะเห็นลาย SP Tadao นี้มาตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วล่ะครับ โดยจะเป็นของอาราอินี่แหละ ที่ทำให้นักแข่งคนอื่นๆ ในยุคด้วยเช่นกัน อย่างอันนี้จะเป็นของยาสุโตโมะนากาอิ และถ้าหากเราย้อนไปดูแฟชั่นนักขี่ยุคก่อนนั้นๆก็จะเห็นลาย Moon Eyes Helmet มาตั้งแต่ช่วงต้นๆยุค 80 แล้วด้วย ซึ่งก็คงจะไม่พ้นเป็นงาน replica ของนักขับสักคนหนึ่งในยุคนั้นนั่นเองครับ จบสรุปสำหรับที่มาของลูกตาบนหมวกกันน็อคที่มาของแฟชั่นสายซิ่งที่เรานำมาเล่าในวันนี้ที่จริงแล้วก็ยังมีเรื่องของแฟชั่นนักขับนักขี่อีกมากมายให้เล่าครับ แต่ขอยกมาเล่าในตอนถัดไป ถ้าอยากดูต่อก็กดติดตามไว้ได้เลยครับ และหากมีเสริมข้อมูลตรงไหนที่เราอาจจะเล่าผิดเล่าพลาด คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆที่เข้ามาดูไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ เอาล่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี สนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออลอยจากเลนโซ สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณ ซื้อได้เลยที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ ครบจบในที่เดียว อีกทั้งยังสามารถผ่อนรวมกับตัวรถได้ ไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนสะดวกสุดๆ